น้ำหนักปัจจุบันนะครับ 106 กิโลครับผม ส่วนสูง 183 คาดหวังว่าสัก 10 โลก็น่าจะเป็นผลที่ดีสำหรับตัวเองมากเลยนะครับตอนนี้ เป็นคนที่โดนบูลลี่เรื่องอ้วนเนี่ยมากเลยครับ เป็นคนที่แบบโดนบูลลี่เรื่องการแต่งรูปอะครับ ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่แต่งรูปที่แบบว่าแต่งเป็นคนอ้วนๆแบบเนี้ยครับให้แบบเป็นคนละคนได้เลย คนที่มาเจอครับก็จะบูลลี่ว่าเอ้ยคนเดียวกันในรูปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับเลยอยากจะลดน้ำหนักผมนะครับเป็นคนที่ทานหมูกระทะชาบูเนี่ยเกือบทุกวันเลย ก็ส่วนมากนะครับเพื่อนๆนะชอบชวนไปกินเพราะว่าเราเป็นคนที่กินเก่งนะครับหลังปรึกษาแพทย์นะครับคุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆเลย ไม่มีกังวลอะไรเลยครับผม ก็คาดหวังครับคาดหวังมากเลยครับโดยการที่จะให้มีรูปร่างและน้ำหนักที่ดีขึ้นก็คือไม่อยากอ้วนแล้วไม่อยากน้ำหนักเป็นแบบนี้อีกแล้วครับผมน้ำหนักปัจจุบันนะครับ106 กิโลครับผมส่วนสูง 183 คาดหวังว่าสัก 10 โลก็น่าจะเป็นผลที่ดีสำหรับตัวเองมากเลยนะครับตอนนี้